เอ ไอ วิเคราะห์บอลประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ คู่ที่ หนึ่ง เป็นการเจอกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับเลสเตอร์ ซิตี้ สถิติของทางด้านแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดชนะ เจ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ หก ยิงประตูได้ สามสิบสาม ประตูเสียประตู ยี่สิบเจ็ด ประตู ผลต่างประตูบวก บวก หก แสดงถึงความสามารถในการยิงประตูแต่เกมรับยังไม่คงเส้นคงวานักเพราะเสียประตูค่อนข้างเยอะ ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูได้ สิบ ประตูเสียประตู หก ประตู ผลงานดีขึ้นกว่าในภาพรวมของ ยี่สิบ นัด เนื่องจากยิงได้ค่อนข้างเยอะและเสียน้อยลง มาต่อที่ทางฝั่งของเลสเตอร์ ซิตี้ เล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ เก้า ยิงประตูได้ ยี่สิบเจ็ด ประตูเสียประตู สามสิบสอง ประตู ผลต่างประตูติดลบ ลบ ห้า สะท้อนถึงปัญหาเกมรับที่ทำให้เสียประตูเยอะ และจำนวนชัยชนะก็ต่ำกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงถึงความไม่คงเส้นคงวา ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงประตูได้ แปด ประตูเสียประตู สิบเอ็ด ประตู ฟอร์มยังคงมีปัญหาทั้งเกมรับและเกมรุกเพราะเสียประตูมาก สิบเอ็ด ประตูจาก ห้า นัด แสดงถึงแนวรับที่ยังไม่มั่นคง สถิติการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ สาม เลสเตอร์ซิตี้ชนะ หนึ่ง เสมอกัน หนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูจะมีความได้เปรียบในการเจอกันโดยตรงแสดงถึงความมั่นใจที่มากกว่าและความสามารถในการจัดการเกมเมื่อเจอกับเลสเตอร์ ความน่าจะเป็นของผลการแข่งขันจากสถิติข้างต้นและฟอร์มการเล่นล่าสุด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแนวโน้มชนะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากสถิติการเจอกันที่ดีกว่าและฟอร์มการเล่นที่ดีกว่าในช่วงหลัง เลสเตอร์ซิตี้มีโอกาสชนะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะต้องปรับปรุงเกมรับให้มากกว่านี้ หากต้องการผลการแข่งขันที่ดี ผลเสมอมีโอกาสประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะทั้งสองทีมมีแนวโน้มที่จะจบสกอร์กันได้บ้าง จากการทำข้อมูลการเล่นในบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและข้อมูลการเล่นนอกบ้านของเลสเตอร์ซิตี้มาวิเคราะห์บอลสูงต่ำของคู่นี้เปิดราคาสูงมาที่ สาม และจากการนำข้อมูลการได้เสียของทั้งคู่มาวิเคราะห์จะอยู่ที่ สามจุดห้า ประตูคู่นี้สามารถมองไปที่สกอร์สูงได้ คู่ที่ สอง เป็นการเจอกันระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านพบกับอิปสวิช ทาวน์ สถิติของทางด้านท็อตแนม ฮอสเปอร์ เล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดชนะ สิบสอง เสมอ หนึ่ง แพ้ เจ็ด ยิงประตูได้ สี่สิบสี่ ประตูเสียประตู ยี่สิบเจ็ด ประตู แสดงถึงความแข็งแกร่งและเกมรุกที่ค่อนข้างดุดัน โดยเฉพาะในเกมเหย้าที่พวกเขามักจะทำประตูได้มาก ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ยิงประตูได้ เก้า ประตูเสียประตู หก ประตู แม้จะมีความพ่ายแพ้บ้างใน สอง นัดล่าสุดแต่ฟอร์มยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี โดยเฉพาะการทำประตูที่ค่อนข้างต่อเนื่อง มาต่อที่ทางฝั่งของอิปสวิช ทาวน์ เล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดชนะ สี่ เสมอ เก้า แพ้ เจ็ด ยิงประตูได้ ยี่สิบสาม ประตูเสียประตู สามสิบเอ็ด ประตู ฟอร์มการเล่นที่อ่อนกว่าคู่แข่ง โดยเสียประตูมากกว่าที่ทำได้ และไม่สามารถปิดเกมชนะได้บ่อย ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ ศูนย์ เสมอ สอง แพ้ สาม ยิงประตูได้ เจ็ด ประตูเสียประตู สิบสาม ประตู ฟอร์มไม่ค่อยดีโดยเสียประตูค่อนข้างเยอะ และไม่สามารถปิดเกมชนะได้เลยใน ห้า นัดหลังสุด สถิติการเจอกัน สาม นัดหลังสุดท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะ หนึ่ง อิปสวิชทาวน์ชนะ สอง เสมอกัน ศูนย์ แม้ว่าสถิติที่ระบุเป็นการเจอกันระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์กับอิปสวิชทาวน์ซึ่งอาจจะไม่ได้บอกความสัมพันธ์ระหว่างท็อตแนมกับอิปสวิชแต่ถ้าใช้หลักการทั่วไปตามข้อมูลด้านบนเราจะเห็นว่าสเปอร์สมีฟอร์มที่ดีกว่าอย่างชัดเจน ความน่าจะเป็นของผลการแข่งขันจากสถิติข้างต้นและฟอร์มการเล่นล่าสุด ท็อตแนมฮอสเปอร์มีแนวโน้มชนะประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อิปสวิชทาวน์มีแนวโน้มชนะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลเสมอมีโอกาสประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการทำข้อมูลการเล่นในบ้านของท็อตแนมฮอสเปอร์และข้อมูลการเล่นนอกบ้านของอิปสวิชทาวน์มาวิเคราะห์บอลสูงต่ำของคู่นี้เปิดราคาสูงมาที่ สามจุดห้า และจากการนำข้อมูลการได้เสียของทั้งคู่มาวิเคราะห์จะอยู่ที่ สามจุดสี่ ประตูคู่นี้สามารถมองไปที่สกอร์สูงได้ คู่ที่ สาม เป็นการเจอกันระหว่างฟิออเรนติน่าเปิดบ้านพบกับเฮลลาส เวโรนา สถิติของทางด้าน ฟิออเรนติน่า เล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดชนะ สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ สาม ยิงประตูได้ สี่สิบห้า ประตูเสียประตู ยี่สิบสี่ ประตู ฟิออเรนติน่ามีสถิติการป้องกันที่ค่อนข้างดีและยังคงรักษาผลงานการยิงประตูได้สม่ำเสมอ โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาประสิทธิภาพเกมรุกที่ทำประตูได้เฉลี่ย สองจุดสองห้า ประตูต่อเกม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการจบสกอร์ที่ดีการแพ้เพียง สาม นัดใน ยี่สิบ เกม หลังสุดบ่งบอกถึงความคงเส้นคงวาและความแข็งแกร่งของทีม ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงประตูได้ สิบสอง ประตูเสียประตู ห้า ประตู ผลงาน ห้า นัดล่าสุดถือว่ายอดเยี่ยมชนะ สี่ นัด และมีอัตราการยิงประตูเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่ ประตูต่อเกมเสียประตูเฉลี่ยเพียง หนึ่ง ประตูต่อเกมเท่านั้นแสดงถึงความแข็งแกร่งของแนวรุก และแนวรับในช่วงเวลานี้ มาต่อที่ทางฝั่งของเฮลลาส เวโรนา เล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดชนะ แปด เสมอ สอง แพ้ สิบ ยิงประตูได้ สามสิบสอง ประตูเสียประตู สามสิบหก ประตู เวโรนามีปัญหาในแนวรับค่อนข้างชัดเจน เนื่องจากเสียประตูเฉลี่ย หนึ่งจุดแปด ประตูต่อเกม นอกจากนี้ความไม่สม่ำเสมอในฟอร์มการเล่นก็เห็นได้ชัดจากการแพ้ถึง สิบ นัด จำนวนประตูที่ทำได้เฉลี่ยต่อเกมคือ หนึ่งจุดหก ประตู ซึ่งต่ำกว่าฟิออเรนติน่าแสดงถึงการจบสกอร์ที่ยังมีความผิดพลาดอยู่บ้าง ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ สาม ยิงประตูได้ หก ประตูเสียประตู สิบเอ็ด ประตู เวโรนายังคงมีปัญหาในแนวรับอย่างมากในช่วง ห้า นัดที่ผ่านมา โดยเสียประตูเฉลี่ยถึง สองจุดสอง ประตูต่อเกม และทำประตูได้เฉลี่ยเพียง หนึ่งจุดสอง ประตูต่อเกมฟอร์มการเล่นที่ไม่แน่นอน ทำให้มีแนวโน้มที่จะพ่ายแพ้ได้มากกว่า สถิติการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดฟิออเรนติน่าชนะ สาม เฮลลัส เวโรนาชนะ หนึ่ง เสมอกัน หนึ่ง สถิติการเจอกันนี้ชี้ว่าฟิออเรนติน่ามีความได้เปรียบในการเจอกันที่ผ่านมา ความน่าจะเป็นของผลการแข่งขันจากสถิติข้างต้นและฟอร์มการเล่นล่าสุด ฟิออเรนติน่าโอกาสชนะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีใน ห้า นัดหลังสุดและความคงเส้นคงวาในการทำประตูรวมถึงสถิติการเจอกันที่เหนือกว่าฟิออเรนติน่ามีแนวโน้มที่จะชนะสูงกว่า เฮลลัสเวโรนาโอกาสชนะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวโรนามีฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยดีนัก และมีปัญหาในแนวรับทำให้โอกาสชนะในเกมนี้น้อยกว่า โอกาสเสมอประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเสมอหากเวโรนาสามารถเน้นเกมรับและสร้างเกมสวนกลับได้ดี จากการทำข้อมูลการเล่นในบ้านของฟิออเรนติน่าและข้อมูลการเล่นนอกบ้านของเฮลลัสเวโรนามาวิเคราะห์บอลสูงต่ำของคู่นี้เปิดราคาสูงมาที่ สองจุดห้า และจากการนำข้อมูลการได้เสียของทั้งคู่มาวิเคราะห์จะอยู่ที่ สามจุดหก ประตูคู่นี้สามารถมองไปที่สกอร์สูงได้ คู่ที่ สี่ เป็นการเจอกันระหว่างเชลซีเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอล สถิติของทางด้าน เชลซี เล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ หก ยิงประตูได้ สี่สิบแปด ประตูเสียประตู ยี่สิบหก ประตู เชลซีมีสถิติที่แสดงถึงความไม่คงเส้นคงวาแต่ยังมีจุดแข็งในเกมรุกที่ทำประตูได้มากกว่าอาร์เซนอล ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูได้ สิบห้า ประตูเสียประตู ห้า ประตู ช่วง ห้า นัดหลังสุดเชลซีดูเหมือนจะมีฟอร์มดีขึ้นโดยเฉพาะการทำประตูที่เฉลี่ยสูงถึง สาม ประตูต่อนัด มาต่อที่ทางฝั่งของอาร์เซนอล เล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดชนะ สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ ยิงประตูได้ สามสิบเจ็ด ประตูเสียประตู สิบเจ็ด ประตู อาร์เซนอลมีผลงานที่ดีกว่าเชลซีใน ยี่สิบ นัดหลัง โดยเฉพาะในด้านการป้องกันที่เสียประตูน้อยกว่าทำให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในเกมรับ ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงประตูได้ หก ประตูเสียประตู สี่ ประตู ผลงานของอาร์เซนอลใน ห้า นัดหลังสุดยังไม่แน่นอนเท่าไหร่แสดงให้เห็นถึงปัญหาในเกมรุกที่ทำประตูได้น้อยกว่า สถิติการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดเชลซีชนะ ศูนย์ อาร์เซนอลชนะ สี่ เสมอกัน หนึ่ง อาร์เซนอลมีความได้เปรียบในการเจอกับเชลซีในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งอาจสะท้อนถึงความมั่นใจและความสามารถในการรับมือกับเชลซีได้ดี การคำนวณโอกาสในการชนะสามารถประเมินได้จากสถิติที่ผ่านมาในรูปแบบของเปอร์เซ็นต์ โดยรวมปัจจัยต่างๆ เช่น สถิติการเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุด ห้า นัดหลังสุด และสถิติการเจอกันโดยประมาณแล้วโอกาสในการชนะของแต่ละทีมจะมีดังนี้ เชลซี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของเชลซีที่มีเกมรุกที่แข็งแกร่งมากกว่า โดยยิงได้ถึง สิบห้า ประตูจาก ห้า นัด เชลซีอาจได้เปรียบในเกมรุกจากการเล่นในบ้านหรือแรงกระตุ้นในการทำประตู อาร์เซนอล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีผลงานใน ยี่สิบ นัดหลังที่ดีกว่าเชลซี ทั้งในด้านการชนะและเกมรับ สถิติการเจอกันที่เหนือกว่าเชลซี โดยชนะเชลซีถึง สี่ จาก ห้า นัดหลังสุดที่พบกัน โอกาสเสมอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองทีมมีจุดแข็งและจุดอ่อนที่สมดุลกันในหลายๆด้านทำให้โอกาสเสมออยู่ในระดับที่เป็นไปได้โดยเฉพาะหากเชลซีเน้นตั้งรับ จากการทำข้อมูลการเล่นในบ้านของเชลซีและข้อมูลการเล่นนอกบ้านของอาร์เซนอลมาวิเคราะห์บอลสูงต่ำของคู่นี้เปิดราคาสูงมาที่ สองจุดห้า และจากการนำข้อมูลการได้เสียของทั้งคู่มาวิเคราะห์จะอยู่ที่ สามจุดหก ประตูคู่นี้สามารถมองไปที่สกอร์สูงได้ คู่ที่ ห้า เป็นการเจอกันระหว่างมอนซาเปิดบ้านพบกับ ลาซิโอ สถิติของทางด้าน มอนซา เล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดชนะ สี่ เสมอ เจ็ด แพ้ เก้า ยิงประตูได้ ยี่สิบเอ็ด ประตูเสียประตู ยี่สิบห้า ประตู ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงประตูได้ หก ประตูเสียประตู หก ประตู ผลงานของมอนซาดูจะยังไม่คงที่โดยเฉพาะในเกมรุกที่ยิงได้เฉลี่ย หนึ่ง ประตูต่อนัดส่วนการป้องกันเสียประตูเกือบทุกนัดซึ่งแสดงถึงความไม่แข็งแกร่งพอในด้านเกมรับเช่นกันการที่ชนะเพียง สี่ นัด ใน ยี่สิบ นัดบ่งบอกว่าพวกเขาอาจต้องเน้นที่เกมรับให้มากขึ้นและการสร้างโอกาสในการทำประตูให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย มาต่อที่ทางฝั่งของ ลาซิโอ เล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดชนะ สิบสี่ เสมอ สาม แพ้ สาม ยิงประตูได้ สี่สิบสาม ประตูเสียประตู สิบแปด ประตู ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ แพ้ ศูนย์ ยิงประตูได้ สิบสี่ ประตูเสียประตู สาม ประตู ลาซิโอทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องในช่วงหลังโดยเฉพาะใน ห้า นัดหลังสุดที่ชนะรวดและมีเกมรุกที่ดุดันมากยิงเฉลี่ยเกือบ สาม ประตูต่อนัด ขณะเดียวกันเกมรับก็มีความแข็งแกร่งเสียเพียง สาม ประตูเท่านั้นทำให้ลาซิโอมีความได้เปรียบในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นเกมรุกที่เฉียบขาดและการป้องกันที่มีประสิทธิภาพสูง สถิติการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดมอนซาชนะศูนย์ลาซิโอชนะ สอง เสมอกัน สาม จากสถิติการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดมอนซาไม่เคยชนะลาซิโอเลยผลคือลาซิโอชนะ สอง นัด และเสมอกัน สาม นัดซึ่งบ่งบอกว่าลาซิโอมีแนวโน้มที่ดีกว่าในการแข่งขันระหว่างทั้งสองทีม โอกาสชนะและแนวโน้มผลการแข่งขัน จากข้อมูลทั้งหมดเราสามารถวิเคราะห์แนวโน้มได้ดังนี้ มอนซามีโอกาสชนะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจต้องพยายามเล่นเกมรับให้รัดกุมมากขึ้นและรอจังหวะสวนกลับเพื่อหาโอกาสทำประตู เพราะหากเปิดเกมบุกมากเกินไปอาจจะถูกลาซิโอบุกสวนกลับได้ง่าย ลาซิโอมีโอกาสชนะสูงกว่าอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากพวกเขามีฟอร์มที่แข็งแกร่งต่อเนื่อง ทั้งในเกมรุกที่เฉียบคม และการป้องกันที่เหนียวแน่นขณะที่มอนซายังมีปัญหาในเกมรับและการทำประตู โอกาสที่จะเสมอกันอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการทำข้อมูลการเล่นในบ้านของมอนซาและข้อมูลการเล่นนอกบ้านของลาซิโอมาวิเคราะห์บอลสูงต่ำของคู่นี้เปิดราคาสูงมาที่ สองถึงสอง ห้า และจากการนำข้อมูลการได้เสียของทั้งคู่มาวิเคราะห์จะอยู่ที่ สาม ประตูคู่นี้สามารถมองไปที่สกอร์สูงได้ หากพี่ๆท่านใดสนใจอยากได้ตารางทายผลสูงต่างของแต่ละวันแบบนี้ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจสามารถทักเข้ามาได้ที่ ไลน์ ดับเบิลยู เอส เก้าสิบแปด ได้เลยนะครับ คู่ที่ หก เป็นการเจอกันระหว่างอินเตอร์มิลานเปิดบ้านพบกับ นาโปลี สถิติของทางด้านอินเตอร์ มิลาน เล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดชนะ สิบสอง เสมอ หก แพ้ สอง ยิงประตูได้ สามสิบแปด ประตูเสียประตู สิบแปด ประตู อินเตอร์มิลานมีฟอร์มโดยรวมที่ค่อนข้างมั่นคงใน ยี่สิบ นัดหลังสุด โดยมีสถิติการแพ้เพียง สอง นัดเท่านั้น แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง ทั้งในเกมรุกที่ทำได้เฉลี่ย หนึ่งจุดเก้า ประตูต่อนัด และเกมรับที่เสียประตูเพียง ศูนย์จุดเก้า ประตูต่อนัด การเล่นของอินเตอร์แสดงถึงการควบคุมเกมได้ดีมีแนวรับที่หนาแน่น และความสามารถในการจบสกอร์อย่างต่อเนื่อง ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูได้ สิบ ประตูเสียประตู สี่ ประตู ฟอร์มของอินเตอร์ใน ห้า นัดหลังสุดมีความหลากหลายแสดงให้เห็นถึงเกมรุกที่ยังมีประสิทธิภาพ ด้วยการยิงได้ สิบ ประตูจาก ห้า นัด หรือเฉลี่ย สอง ประตูต่อนัด แต่เสียประตู สี่ ประตูแสดงถึงการมีแนวรับที่อาจมีช่องโหว่บ้าง ในบางสถานการณ์ มาต่อที่ทางฝั่งของ นาโปลี เล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดชนะ สิบสาม เสมอ สี่ แพ้ สาม ยิงประตูได้ สามสิบเจ็ด ประตูเสียประตู สิบสอง ประตู นาโปลีมีสถิติที่ดีไม่แพ้กัน โดยชนะมากถึง สิบสาม นัดแพ้เพียง สาม นัดเท่านั้น และมีเกมรับที่แน่นหนายิ่งขึ้น เมื่อเทียบกับอินเตอร์เพราะเสียประตูเพียง ศูนย์จุดหก ประตูต่อนัดเท่านั้น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการป้องกันที่มีประสิทธิภาพและความสามารถในการจำกัดโอกาสทำประตูของฝ่ายตรงข้าม การจบสกอร์ของนาโปลีก็ทำได้ดีทำไปได้เฉลี่ย หนึ่งจุดแปดห้า ประตูต่อนัด ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงประตูได้ เจ็ด ประตูเสียประตู สี่ ประตู นาโปลีทำผลงานได้ดีเยี่ยมใน ห้า นัดหลังสุด โดยชนะถึง สี่ นัด ซึ่งแสดงถึงฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวาและความมั่นใจในการแข่งขันในช่วงนี้แม้ว่า ในด้านการทำประตูจะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเมื่อเทียบกับช่วง ยี่สิบ นัด แต่การชนะ สี่ ใน ห้า นัดก็บ่งบอกถึงการควบคุมเกม และการใช้โอกาสอย่างมีประสิทธิภาพ สถิติจากการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดอินเตอร์มิลานทำได้ดีกว่า โดยชนะ สาม ครั้งเสมอ หนึ่ง และแพ้เพียง หนึ่ง ครั้งบ่งบอกถึงความได้เปรียบในด้านจิตวิทยาการแข่งขันเมื่อเจอกับนาโปลี ทั้งนี้อาจเป็นเพราะอินเตอร์สามารถรับมือกับการเล่นของนาโปลีได้ดี โอกาสชนะและแนวโน้มผลการแข่งขัน จากข้อมูลทั้งหมดเราสามารถวิเคราะห์แนวโน้มได้ดังนี้ อินเตอร์มิลานมีโอกาสชนะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากสถิติการเจอกันที่เหนือกว่า และมีฟอร์มคงที่ในการเล่นกับนาโปลี นาโปลีมีโอกาสชนะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีฟอร์มดีในช่วงหลังและเกมรับที่แข็งแกร่ง โอกาสเสมอประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากทั้งสองทีมมีความสูสีกันในด้านการทำประตูและการป้องกัน จากการทำข้อมูลการเล่นในบ้านของอินเตอร์มิลานและข้อมูลการเล่นนอกบ้านของนาโปลีมาวิเคราะห์บอลสูงต่ำของคู่นี้เปิดราคาสูงมาที่ สองจุดห้า และจากการนำข้อมูลการได้เสียของทั้งคู่มาวิเคราะห์จะอยู่ที่ สองจุดเก้า ประตูคู่นี้สามารถมองไปที่สกอร์สูงได้ คู่ที่ เจ็ด เป็นการเจอกันระหว่างราอัลโซเชียดัดเปิดบ้านพบกับ บาร์เซโลนา สถิติของทางด้านโซเชียดัด เล่นมา ยี่สิบ นัดชนะ หก เสมอ ห้า และแพ้ เก้า เกม ทำให้มีอัตราชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราแพ้ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งยิงประตูได้ สิบแปด ประตูและเสียประตู ยี่สิบเอ็ด ประตู ผลต่างประตูที่ติดลบ สาม ประตูนี้แสดงให้เห็นถึงปัญหาในการสร้างสรรค์เกมรุกและการป้องกัน ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ หก ประตูและเสียไป ห้า ประตูแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาขึ้นมาบ้างในเกมรุกแต่การเสียประตูเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ประตูต่อเกมยังคงเป็นปัญหาที่ต้องปรับปรุง มาต่อที่ทางฝั่งของ บาร์เซโลนา จาก ยี่สิบ นัดชนะถึง สิบห้า นัดเสมอ สอง และแพ้เพียง สาม นัดเท่านั้น ทำให้มีอัตราชนะสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิงได้มากถึง หกสิบเอ็ด ประตูและเสียไป ยี่สิบสี่ ประตูทำให้ผลต่างประตูอยู่ที่บวก สามสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความแข็งแกร่งทั้งในด้านเกมรุกและเกมรับของทีม ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ ห้า นัด รวดยิงได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูและเสียเพียง ห้า ประตูเท่านั้น อัตราการทำประตูที่สูงถึงเฉลี่ย สี่จุดสอง ประตูต่อเกมแสดงถึงพลังเกมรุกที่ร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่การเสียประตูเฉลี่ยต่ำแสดงถึงเกมรับที่ค่อนข้างมั่นคง ในการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดบาร์เซโลนาชนะถึง สี่ นัด และโซเชียดัด ชนะเพียงหนึ่งนัดแสดงให้เห็นถึงการครองเกมของบาร์เซโลนาในการพบกันของทั้งสองทีม ซึ่งนับว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้บาร์เซโลนามีความได้เปรียบในการแข่งขันครั้งนี้ สรุปและโอกาสในการชนะ เมื่อพิจารณาทั้งจากฟอร์มการเล่นโดยรวมใน ยี่สิบ นัด และ ห้า นัดหลังสุดรวมถึงสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมบาร์เซโลนามีโอกาสชนะสูงกว่าอย่างชัดเจน โอกาสชนะของโซเชียดัด ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การเสียประตูอย่างต่อเนื่องอาจเป็นความกังวลในการป้องกันเกมรุกที่มีประสิทธิภาพของบาร์เซโลนาโซเชียดัดจำเป็นต้องเน้นการตั้งรับอย่างมีระเบียบ และพยายามหาจังหวะสวนกลับ โอกาสชนะของบาร์เซโลนาประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยอัตราการทำประตูที่สูงมากบาร์เซโลนาน่า จะพยายามเน้นการครองบอลและเปิดเกมรุกเต็มที่ ซึ่งอาจส่งผลให้พวกเขามีโอกาสทำประตูได้หลายครั้ง โอกาสเสมอประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการทำข้อมูลการเล่นในบ้านของโซเชียดัดและข้อมูลการเล่นนอกบ้านของบาร์เซโลนามาวิเคราะห์บอลสูงต่ำของคู่นี้เปิดราคาสูงมาที่ สองจุดเจ็ดห้า และจากการนำข้อมูลการได้เสียของทั้งคู่มาวิเคราะห์จะอยู่ที่ สามจุดแปด ประตูคู่นี้สามารถมองไปที่สกอร์สูงได้ สรุปผลวิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังครับ หากพี่ๆเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปคอนเทนต์แบบนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ ขอบคุณครับ